พุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิต คือสุภาษิตทางพระพุทธศาสนา เป็นคำพูดสั้นๆ ที่ให้ข้อคิดหรือคติสอนใจ ในชั้นนี้นักเรียนจะได้ศึกษาพุทธศาสนสุภาษิตสองหัวข้อดังนี้ 3.1 สัจเจนะ กิตติง ปโปติ คนจะได้เกียรติด้วยสัจจะ สัจจะคือความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความจริงใจ คนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตนเอง ต่อผู้อื่น ต่อหน้าที่การงาน และตรงต่อเวลา ย่อมได้เกียรติยศ ชื่อเสียง ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ใครๆ ก็อยากรู้จักและอยากคบหาสมาคมด้วย 3.2 ยถาวา ตถาการี พูดเช่นใดทำเช่นนั้น คนที่มีความจริงใจ พูดเช่นใดทำเช่นนั้น แสดงว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเอง ย่อมจะได้รับการยกย่องสรรเสริญ ให้เกียรติ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่น บ๊ายบาย จุ๊บๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย